สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการ ทำปพ ก็คือปพของมัธยมครับ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็คือปพของมัธยม แต่ทีนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนครับ เมื่อเวลาคุณครูดาวน์โหลดมาแล้ว สมมติคุณครูดาวน์โหลดมา ทีนี้เมื่อเวลาคุณครูดาวน์โหลดมาตรงนี้ครับ จะเป็นไฟล์ปพ ของเรียนเรานี่แหละ ก็คือเป็น WinZip เมื่อเวลานั้นเข้ามาปุ๊บคลิกขวา เลือกคำว่า คลิกขวา เลือกคำว่า extract to ปพโรงเรียน ก็คือคำนี้ ก็คือแตกไฟล์ครับก็คือปกติของเราคลิกขวาแตกไฟล์ เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเป็นคำว่าสีกล่องเหลืองๆขึ้นมาใหม่เข้าไป ทีนี้เข้าไปที่คำว่าปพมัธยม เข้าไป ปุ๊บ ผมขอปิดตรงนี้ก่อนปพมัธยม ปุ๊บ เปิดใช้งาน เมื่อเวลาเปิดใช้งานปุ๊บคุณครูก็จะติดตรงนี้ครับ ก็คือตรงเนี้ยไฟล์ไม่น่าเชื่อถือนะ เป็นไฟล์แหล่งออกมาทางอินเทอร์เน็ตไม่น่าเชื่อถือ คลิกกากบาทออกก่อน คลิกขวา ที่ปพที่มันเป็นขึ้นอย่างนั้น ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ เลือกคำว่า Property เลือกคำว่า Unblock ตรงนี้ ติ๊กแล้วก็กดโอเค ดับคลิกเข้าไปใหม่ ทีนี้ดับคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บรอก่อนสักแป๊บหนึ่งครับ รอโหลดเสร็จปุ๊บเปิดการใช้งาน เสร็จปุ๊บก็จะ ถ้าคุณครูเจอคำว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณครูก็สามารถใช้ได้แล้ว โอเคนะครับ ก็คือนี่ก็คือให้เทคนิคนิดๆน้อยๆก็คือถ้าคุณครูติดขัดตรงนี้ก็คุณครูก็ทำแบบนี้ unblock คลิกขวา property unblock ได้ ทีนี้เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็คือเข้ามา ทีนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเจอปก ส่วนใหญ่ก็จะเจอปก ทีนี้สาระสำคัญก็คือเรามาใส่ชื่อก่อน ก่อนจะไปที่ปกเรามาใส่ชื่อ หรือว่าคุณครูจะทำปกก็ได้ ใส่ชื่อ คุณครูใส่เลขที่นักเรียนเลยไหมครับ คุณครูก็เซฟได้เลย ก็เซฟปกติแล้วก็คัดลอกลงมา เด็กนักเรียนมีกี่คนอะไรกี่คน คุณครูสามารถ 1 2 3 4 แล้วก็กดบทนี้ก็ลากไปปุ๊บ ก็คือได้กี่คนก็คือ 46 ของผมมี 46 ก็คือมี 46 ทีนี้ในใบรายชื่อหน้าใบทีนี้ หน้าใบรายชื่อคุณครูก็ไม่ต้องยุ่งอะไร ก็จะสะท้อนมาเลยครับว่า มีชื่อคนนี้ไหมมีอะไรทั้งหมดทั้งมวลไหมมีอะไรไหมคุณครูก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจะปริ้นกดแฟ้ม กดพิมพ์ อย่างนี้ก็ได้ อีกกรณีนึงปริ้นอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ค่อยให้อยากให้คลิก เพราะว่าบางทีก็ รัน ก็จะกดปริ้นปุ๊บก็จะปริ้นหมดเลย เราก็จะเลือกปริ้นก่อนได้ ก็คือ print preview บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าชัวร์ๆคือกดไฟล์กดพิมพ์ก็ปริ้นได้เลย ก็คือ1แผ่น ทีนี้เมื่อเวลามาถึงหน้าปก ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือฝั่งเนี้ยครับ จะแก้ไขแล้วไปกระทบฝั่งขวามือทันที ฝั่งซ้ายมือ แก้ไขจะไปกระทบฝั่งขวามือ ทีนี้สมมติว่าโรงเรียนบ้านเข็กน้อยเขาค้อเพชรบูรณ์อะไรพวกนี้ผมแก้มาเรียบร้อยแล้วรองชื่ออะไรผอ.ชื่ออะไรเทอมที่เท่าไหร่ปีการศึกษาปีที่เท่าไหร่ ถ้าคุณครูมีคะแนนอยู่แล้วคุณครูก็ปีการศึกษาปี67คุณครูก็ใส่ได้ มัธยมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลายของผมตอนปลายม.4/2 วิชาอะไร พื้นฐานเพิ่มเติมคุณครูก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ วิชาชื่อวิชา รหัสวิชาของผมเป็น20ผมปรับเป็น20ก็ปรับได้ปรับเป็น40ก็ปรับได้แต่ทีนี้ของผม20ชั่วโมงต่อภาคเรียน ก็คือใส่เลย ชื่อครูผู้สอนคืออนิรุทธ ครูประจำวิชาประจำชั้นมี2คนก็ใส่2คนครูอนิรุทธกับครูปัทมา ถ้ามีคนเดียวครูปัทมาก็เอาอนิรุทธออกก็ประมาณนี้ ทีนี้เมื่อเวลาอยากรู้ว่าหน้าปกเป็นยังไงกดไฟล์กดพิมพ์เหมือนเดิม ทีนี้ก็จะเห็นเลยครับฝั่งนี้ ก็จะเราก็จะบอกว่าจะหน้าปกเราเป็นยังไงถ้าเป็นของประถมก็อีกสีนึงของมัธยมน่าจะเป็นอีกสีนึงก็คือแบ่งแยกกันไปแล้วแต่วิชาการจะกำหนด เป็นหนังสือเล่มทีนี้เมื่อเวลาปกเสร็จแล้วคุณครูมาที่เวลาเรียน เวลาเรียนคุณครูก็จะเห็นรายชื่อปกติ ทีนี้ข้างบนเขาบอกว่าตรงนี้ครับ สัปดาห์ที่1เดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ มีกี่ชั่วโมงตรงนี้สำคัญครับถ้าไม่ใส่ก็จะไม่ขึ้น ผมใส่พฤษภาผมเปิดพฤษภา วันที่20 10คร่าวๆนะครับก็ประมาณ10 25 5พฤษภา6มิถุนาผมก็ใส่ตัวไปมิถุ นายน ก็ใส่วันที่1สมมติเป็นวันที่1ก็หมายความว่า ใน1สัปดาห์เนี่ย สัปดาห์ที่1จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ผมเรียน1คาบ ผมมี1ชั่วโมงของผมมิถุนาผมเรียนผมสอนวันที่1มี1คาบ มิถุนาผมสอนวันที่18 10วันที่7วันที่8อะไรก็ได้1อาทิตย์มาที่3ผมเรียน1คาบ นี้ผมก็จะเรียน1คาบสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่5ผมเรียน1คาบสัปดาห์ที่6ผมเรียน1คาบสัปดาห์ที่7 8 9 10สัปดาห์ที่11สัปดาห์ที่12สัปดาห์ที่13เดือนไป13ผมมี1คาบ14 1คาบ15 1คาบ16 1คาบ17 1คาบ18 1คาบ19 1คาบ20 1คาบ ทีนี้ทั้งหมดก็จะไป ชนประมาณตุลา ใช่ไหมครับตุลาคม วันที่เท่าไหร่อย่างสมมติว่าผม ตุลาคมผมสิ้นสุด วันที่2ผมไปวันที่2ปุ๊บวันที่2ผมจบละจบคือ20คาบของผมเลื่อนลงมา ทีนี้ เมื่อเวลาผมใส่วันเวลาเสร็จเรียบร้อย มาเลือกดูสถานะนักเรียนต้องขึ้นคำว่าปกติ แล้วมาเรียนจะ100มา20คาบ โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะใส่ปกติเด็กทุกคนจะต้องใส่ปกติถ้าไม่ปกติเด็กนักเรียนคนนั้นแสดงว่าจะไม่ขึ้นเกรดหรืออีกกรณีนึง คลุมดำเลยครับ คลุมดำ คลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บคลิกซ้ายค้างไว้ก็ลากลงมาครับดึงลงมา ปุ๊บปุ๊บปกติ ทุกคนปกติหมดแล้ว ถ้าอยากจะขาดอย่างสมมติว่าวันจันทร์วันนี้ไม่มีมาก็ขาดก็จะขึ้นเลยครับขาด1คนเนี่ย 95% ทีนี้เมื่อเวลาใส่เรียบร้อยแล้วใส่ขาดมาอะไรพวกนี้เรียบร้อยเรามาที่ประเมินมาชี้ตรงนี้ครับชี้ ประเมินผลการเรียน ทีนี้คุณครูดูตรงช่องนี้ครับ ช่องนี้80 20หมายความว่า ผมเก็บคะแนน80คะแนนสอบ20คะแนน บางคนจะเลือก70 30เก็บคะแนน70สอบ30บางคนจะเลือก50 50สอบ50เก็บคะแนน50เลยครับ แต่ผมวันนี้ผมจะใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้80 20ทีนี้ผมก็กำหนดเลยเลื่อนไปให้เต็ม งานชิ้นที่1งานชิ้นที่2งานชิ้นที่3ผมจะทำงานซะส่วนใหญ่งานชิ้นที่4อยากจะสอบก็ใส่สอบได้เลยครับมันจะมีสอบหน่วยสอบกลางเราสอบกลางภาคเราก็ใส่ไปเลย คะแนนเต็ม20 20 20 20เพราะว่าเราต้องเอาช่องเนี่ยครับช่องทั้งหมดเนี่ย ให้ได้80คะแนนก่อน ช่องต่อไปคือ20คือคะแนนเก็บ สอบปลายภาคพรุ่งนี้ เนาะก็คือ3 4 5ของเรา ทีนี้เมื่อเวลาผมกำหนด นายธนวัฒน์ได้15 18 15 12ทั้งหมดเด็กชายคนนี้ก็ได้60คะแนน ทีนี้สอบวันพรุ่งนี้สอบ ในหัวข้อท5.1 1แล้วแต่ครูกำหนดเลยครับใส่ไป20เต็มเต็ม20นายธนวัฒน์สอบได้15ทีนี้เลื่อนไปครับเลื่อน ไปอันนี้ผมยกตัวอย่าง ทีนี้เราก็จะมาเจออ่านคิดวิเคราะห์และเขียน มันจะมี5ข้อ คุณครูใส่ไปครับ3 3 3หรือ2 2 1 2 3 2 3คุณครูก็ไปดูตัวชี้วัดของเขาว่า เด็กคนนี้ อ่านได้ไหมคิดวิเคราะห์ได้ไหมและเขียนได้ไหมคุณครูก็ไปดูเกณฑ์ เลื่อนข้างๆไปอีกก็จะเจอคำว่า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มี8ประการคุณครูก็ใส่ไปเลยครับ3 2 3 3 3 3 3 3ดูตัวชี้วัดเลยก็จะขึ้นคำว่าดีเยี่ยมเห็นไหมครับ ทีนี้คุณครูเลื่อนไป เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเลยครับว่าไอ้ที่เต็ม80เด็กเมื่อกี้นี้ได้60สอบเต็ม20ได้15รวมกันเป็น75ได้เกรดเฉลี่ย 3.5 ถูกไหมครับทีนี้คุณครูระวังตรงนี้นะระวังลบ กด delete อะไรเงี้ยครับตรงสอบกลางภาคระวัง delete ไปเลย เพราะว่าบางทีเรามีการสอบแก้ตัวสอบอะไรเราก็มาแก้ได้ก็คือ เราระวังตรงนี้เนี่ยสอบแก้ตัวเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยใส่2คะแนนเพิ่ม บางทีเราเพิ่มลบแต่จริงๆอ่ะมันก็จะอิงจากตรงนั้นมานั่นแหละครับแต่ทีนี้ เราก็ระวังตรงนี้สอบแก้ตัวคุณครูก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เราพยายามจะกดลูกศรหลาย คลิก ตรงนี้สอบแก้ตัวคุณครูก็ใส่คะแนนได้โอเคนะครับก็คือจากตรงนี้ก็จะกระทบไปที่หน้าปกนี่เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูปกทีนี้ก็จะขึ้นแล้วครับ มี1คนผมใส่แค่1คนให้ตัวอย่างหมายความว่า1คนเนี้ยได้เกรดเฉลี่ย 3.5 ก็จะขึ้นหน้าปกเรียบร้อย ผลสลิดเราก็มาดูต่อคุณครูก็ใส่คนที่2คนที่3คนที่4ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม มาทีนี้ตรงประเมินผลการเรียนผ่านแล้วนะครับก็คือกดไฟล์กดพิมพ์คุณครูก็สั่งปริ้นได้4แผ่น1 2 3 4ปริ้นไปเลย ใส่เป็นรวบรวมไปทีนี้มาที่สรุปผลสัมฤทธิ์ คุณครูก็จะเห็นว่าสรุปผลสัมฤทธิ์ของห้องนี้ มี ระหว่างภาคเรียน80ปลายภาค20รวม100เกรดเฉลี่ยได้เท่าไหร่คุณภาพระดับคุณภาพอ่านคิดวิเคราะห์ได้เท่าไหร่อัน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ไปเท่าไหร่คุณครูจะให้ดูภาพรวมตรงนี้เลย แล้วคุณครูกดอย่างเดียวครับกดไฟล์แล้วก็สั่งปริ้นแล้วก็ไปแนบ แล้วคุณครูก็เซ็นของครูแล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระเซ็นหัวหน้าวัดผลอะไรเซ็นข้างหลังก็ได้ ทีนี้กำหนดชิ้นงานคุณครูก็กำหนดครับ ในงานของครูครับงานชิ้นที่1ชิ้นที่2ของครู ผมใส่ชื่อชิ้นงานคือสร้างตัวละคร สร้างตัวละคร ผมสร้างตัวละคร ตอบสนองตัวชี้วัดที่เท่าไหร่ว 4.2 ของผมคะแนนเท่าไหร่คะแนน20ถูกไหมครับผมที่ใส่เมื่อกี้เนี่ยมี4อันมี4ชิ้นงานกำหนดส่งไปที่เท่าไหร่หมายเหตุอะไรแล้วก็คือคุณครูใส่ได้ไปเลยเรียบร้อยให้มันเป็นคะแนนเก็บจริง80คะแนนที่คุณครูใส่80 20จำไม่ได้มาคุณครูก็ใส่ให้ครบ ทั้ง4งานที่ครูกำหนดหรือสอบตัวชี้วัดที่เท่าไหร่ตอบสนองตัวชี้วัดที่เท่าไหร่แค่นี้แหละครับแล้วก็แฟ้มปริ้นจบ มาแผนภูมิทีนี้มาหน้าแผนภูมิ คุณครูก็กดแฟ้มปริ้น ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะว่ามันจะขึ้นโชว์ให้หมดเลย1หน้าที่2 3 4ตรงเนี้ยเราไม่ต้องปริ้น เราปริ้นหน้า 1 หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 1 แล้วเราก็กดพิมพ์จบเลยครับ ก็คือสั่งปริ้นได้ ทีนี้โครงสร้างรายวิชา ทีนี้ตรงเนี้ยครับ คุณครูจะต้องไปกลับไปดูโครงสร้างรายวิชาของครูเองว่าข้อที่ 1 ข้อมีตัวชี้วัดทอที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ คุณครูก็มาใส่ว่าคะแนนเก็บระหว่างภาคกี่คะแนน สอบกี่คะแนน ปลายภาคกี่คะแนน รวมทั้งหมด 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียน คุณครูก็จะรวมออกมาให้ได้ ตามที่ในโครงสร้างรายวิชาของครู และหลังจากนั้นก็กดแฟ้ม แล้วก็พิมพ์ปกติเหมือนเดิม ก็คือหมายความว่าอันสาระสำคัญก็คือใส่ชื่ออันดับแรกนะครับ ก็คือใส่ชื่อ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็คือใส่ชื่อ แล้วก็ปกกำหนดว่าเวลาเรียนเท่าไหร่ ทีเนี้ยเวลาเรียนของนักเรียน คุณครูเลื่อนไปข้างหลัง จะต้องมีคำว่าสถานะปกติทุกคนก่อน คุณครูเพิ่มใส่รายชื่อตรงนี้ สมมติว่าผมเพิ่มมีขึ้นมาใหม่ เป็นอนิรุทธคุณครูก็จะต้องมาเวลาเรียนตรงนี้เพิ่มให้อนิรุทธด้วยบอก ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีเวลาเรียน คุณครูก็จะใส่คะแนนไม่ได้ ตรงนี้คือสำคัญครับก็คือใส่สถานะนักเรียนให้ได้ หลังจากนั้นก็มาประเมินผลการเรียนปกติ ก็สรุปแล้วก็สั่งพิมพ์เป็นเล่ม แล้วก็นำมาส่งประมาณนี้ครับ ก็คืออันนี้ก็คือปพ หรือถ้าคุณครูย้ายหรืออะไรคุณครูก็เซฟ แล้วคุณครูก็ส่งอันเนี้ยให้คุณครูคนอื่นต่อไปก็สามารถเอามาทำเพิ่มเติมได้ครับ ก็คือประมาณนี้ก็คือปพมัธยมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ